อะไรญาติโยมก็ปูพื้นหน่อยนะคำว่ามงคลคืออะไร มงคลคืออะไรญาติโยมนะคำว่ามงคลคืออะไรญาติโยม นะ มงคลก็คือ ความเจริญ นะมงคลคือความเจริญเนี่ยเราอยาก จะได้มงคลกันเนี่ยญาติโยมเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่นะอยากจะได้ความเจริญอยากจะเป็นมงคลไงแม้โอทำมนุษย์ก็ต้องเป็นมงคลอะไรก็เป็นมงคลเพราะอะไรอยากได้ความเจริญ นะมงคลคือ ความเจริญญาติโยม แต่ว่าญาติโยมสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าอะไรเป็นมงคล นะสมัยพุทธกาลนู่นนะก่อนพุทธเจ้าเนี่ยไม่รู้นะ ว่าอะไรเป็นมงคลปรากฏว่า คนในชมพูทวีปเนี่ยญาติโยมก็ ถามกันคุยกันอะไรเป็นมงคลอะไรเป็นมงคล หลายคนก็บอกว่าเสียงเป็นมงคลรูปเป็นมงคลเสียง อะไรสิ่งที่เห็นเป็นมงคล ก็แล้วแต่ถกเถียงกัน ไม่มีใครจะ ลงมติว่าอะไรคือมงคล ตอบไม่ได้ญาติโยม มันก็ทะเลาะกันจนขึ้นไปถึงสวรรค์นะ ขนาดเทวดาญาติโยมเทวดาบนสวรรค์นะ ยังทะเลาะกันเถียงกัน นะองค์นั้นก็ว่านี่เป็นมงคลองค์นี้ก็ว่าเป็นมงคลไม่มีใครจะมาเฉลยได้ ปรากฏว่าเหล่าเทวดาก็เลยชวนพระอินทร์นะท้าวสักกะเนี่ยพระอินทร์นะ ลงมาถามพระพุทธเจ้า นะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นะอะไรที่เป็นมงคล นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า สิ่งที่เป็นมงคลก็คือธรรมะ38ประการ นะธรรมะ38ประการนี่แหละเป็นมงคล นะดังที่อาตมาได้บรรยายมา15ข้อแล้ว นั้นวันนี้ ก็เป็นมงคลข้อที่16ญาติโยม ว่าด้วยเรื่องของการประพฤติธรรม การประพฤติธรรมเป็นมงคล การประพฤติธรรมหมายถึงอะไรญาติโยม การประพฤติธรรมหมายถึงอะไร การประพฤติธรรมก็หมายถึงการปฏิบัติ ข้อปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมนั่นเอง นะข้อปฏิบัติ ของตนเนี่ยของเราเนี่ย ให้ถูกต้องตามหลักธรรมนั่นเอง นะถ้าเราได้ปฏิบัติตามถูกต้องตามหลักธรรมเนี่ย เราก็ได้ชื่อว่า ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม แต่ธรรมในที่นี้หมายถึงอะไรญาติโยม ธรรมในที่นี้ ก็ต้องมันมีกว้างนะธรรมเนี่ยมันมีหลายอย่าง แต่ในเฉพาะในเรื่องนี้ในมงคลข้อนี้ญาติโยม คำว่าธรรม หมายถึง กุศลกรรมบท นะหมายถึง กุศลกรรมบท นะคำว่ากุศลกรรมบทคืออะไรญาติโยม คำว่ากุศลกรรมบทหมายถึง ทางแห่งความดี ทางแห่งความดี กุศลแปลว่าดี กรรมบทก็แปลว่า กรรมดีแปลว่าทาง บทก็คือทางกรรมดีนั่นเอง กุศลกรรมบทก็คือ ทางแห่งกรรมดีนะ ทางแห่งกรรมดี กุศลกรรมบทมีอยู่ทั้งหมด10ประการญาติโยมนะกุศลกรรมบทเนี่ยนะมีอยู่10ข้อ10ประการด้วยกัน ก็แบ่งออกเป็น3หมวดนะ กุศลกรรมบทเนี่ยแบ่งออกเป็น3หมวดด้วยกัน1หมวดกาย2หมวดวาจาแล้วก็3หมวดใจ แบ่งออกเป็น3หมวดนะ หมวดกาย ก็คืออะไร1หมวดกายก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต2เว้นจากการลักทรัพย์3เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เนี่ยเขาเรียกว่าหมวดกายนะเนี่ย2หมวดวาจา หมวดวาจามีทั้งหมด4อย่างญาติโยม1เว้นจากการพูดเท็จ 2เว้นจากการพูดส่อเสียด 3เว้นจากการพูดคำหยาบ 4เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เนี่ยหมวด4นะในหมวดวาจา และสุดท้ายคือ หมวดใจ นะหมวดใจอะไรบ้าง1ไม่อยากได้ของผู้อื่น นะไม่มีความอยากได้ คือไม่มีความโลภ2ไม่พยาบาทเบียดเบียน นะไม่พยาบาทใจไม่พยาบาทเบียดเบียนนะ3มีความเห็นถูกต้อง นะในใจมีสามมียามมีสามนะเขาเรียกว่า กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นั้น กุศลกรรมบทเนี่ยญาติโยมนะที่เรียกว่าทางแห่งความดีเนี่ยญาติโยม อีกอย่างหนึ่ง เป็นธรรมะที่ ใช้สำหรับชำระกายวาจาและก็ใจ ธรรมะข้ออื่นนะญาติโยมไม่สามารถที่จะชำระได้ทั้ง3อย่าง บางอย่างเนี่ยทำชำระได้แค่กาย บางอย่างชำระได้แค่วาจา บางอย่างชำระได้ใจอย่างเดียว แต่กุศลกรรมบทเนี่ยญาติโยมทั้ง10ประการเนี่ยนะสามารถชำระ กายให้สะอาด ชำระ ว่าคำพูดหรือวจีให้สะอาดชำระใจให้สะอาด อย่างอื่นสมมติยกตัวอย่างอย่างเช่น ธรรมะ หัวข้อหนึ่ง สมมติเรื่องความโกรธก็ได้จิตใจนะแต่กายไม่ได้วาจาไม่ได้ แต่ กุศลกรรมบทเนี่ยญาติโยมเป็นธรรมะที่ใช้สำหรับชำระ กายวาจาใจให้สะอาด นะ บุคคลเนี่ยญาติโยม บุคคลใดก็แล้วแต่ถ้ายังไม่ประพฤติกุศลกรรมบท ถ้าเกิดใครยังไม่ ประพฤติกุศลกรรมบท10ประการนี้นะ ถึงแม้ว่าท่านจะชำระล้างร่างกายยังไงก็แล้วแต่ท่านจะอาบน้ำจะฟอกสบู่ยังไงก็แล้วแต่ร่างกายของท่านอะไรก็แล้วแต่ แต่ ท่านก็ยังไม่ชื่อว่า ท่านเป็นผู้สะอาด นะอันนี้โยมจำไว้นะ ถ้าโยมอยากจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สะอาด โยมจะต้องมีกุศลกรรมบท10ต้องประพฤติกุศลกรรมบท10เพราะกุศลกรรมบท10จะชำระกายให้สะอาด ชำระใจให้สะอาดขอโทษชำระ วจีให้สะอาดแล้วก็ชำระ ใจให้สะอาด ดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ประพฤติกุศลกรรมบทญาติโยม ท่านยังไม่สะอาด ท่านอาจจะสะอาดทางกายอย่างเช่นศีล เอายกตัวอย่างศีลห้า ท่านมีศีลห้า ท่านก็สามารถสะอาดได้แค่ กาย เห็นไหมกายอย่างเดียว ก็อาจจะ วจีหน่อยคำพูดหน่อยเพราะว่ามี พูดเท็จอยู่นิดนึง นะอยู่นิดนึงข้อเดียวแต่ท่านไม่สะอาดใจ นะท่านใจท่านไม่สะอาดเพราะท่านไม่ได้มีการชำระ แต่กุศลกรรมบทเนี่ยญาติโยมจะชำระกายวาจาใจให้สะอาด นะ ในเรื่องของความสะอาดเนี่ยญาติโยมในเรื่องของ ความสะอาดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยตรัสไว้ญาติโยมและอาตมาจะนำเรื่องสั้นๆมาเล่าให้โยมฟังนะว่า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะนิพพานญาติโยม พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่เมืองปาวาน นะเมืองปาวานแล้วนะทรงพักอยู่ที่สวนมะม่วง ของนายจุนทะ นะอันนี้เป็นพรรษาสุดท้ายแล้วนะญาติโยมพระพุทธเจ้าจะนิพพานแล้ว นะพระองค์ก็ประทับอยู่ที่สวนมะม่วงของนายจุนทะ แล้วพระองค์ก็ตรัสถามนายจุนทะว่า จุนทะ เธอเนี่ยชอบความสะอาดของใคร พระเจ้าถามนะญาติโยมนะ เธอชอบความสะอาดของใคร นะ นายจุนทะก็ตอบว่า ชอบความสะอาดของพราหมณ์ที่ชื่อว่าปัจฉาภูมิ พราหมณ์ที่ชื่อว่าปัจฉาภูมิ อ้าวทำไมเธอไปชอบความสะอาดของเขา ก็ พราหมณ์ผู้นี้ เวลาเขาจะสั่งสอนลูกศิษย์สาวกของเขาเนี่ย เขาจะสอนว่า ให้ทุกคนนะเวลาบำเรอไฟก็คือบูชาไฟนะ เมื่อบูชาไฟเสร็จแล้วให้อาบน้ำเป็นวัด นะให้อาบน้ำเป็นวัด ให้ทุกคนเนี่ยอาบน้ำวันละ3 ครั้ง นี่เป็นสิ่งที่พราหมณ์คนนั้นสอนญาติโยม นายจุนทะก็เลยชอบว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสอนให้ คนสะอาด สอนให้มีความสะอาดนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสสอนกับนายจุนทะญาติโยมว่าจุนทะ นะ เธอเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องความสะอาด เธอยังไม่เข้าใจเรื่องความสะอาดนะ เพราะ ความสะอาดที่แท้จริงคืออะไร พระพุทธเจ้าญาติโยมก็เลยอธิบายต่อว่า โยมตั้งใจฟังนะ พระพุทธเจ้าก็เลยอธิบายต่อว่า ตราบใด นะตราบใดที่มนุษย์เนี่ย ยังไม่ประพฤติกายวาจาใจให้ถูกต้อง ยังทำผิดไปจากกุศลกรรมบท10ประการ เอาใหม่นะ ถ้าตราบใดที่มนุษย์เนี่ย ยังไม่ประพฤติกายวาจาใจให้ถูกต้อง ยังประพฤติผิด ในกุศลกรรมบท10ประการ ผู้นั้น นะผู้นั้น จะอาบน้ำวันละ3รอบหรือมากกว่านั้น ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ที่แท้จริง ไม่ชื่อว่าเป็นผู้สะอาดที่แท้จริง นี่ญาติโยมเห็นไหมฮะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไปแล้วถึงแม้ว่าจะอาบน้ำ วันละกี่รอบก็ตาม ก็ยังไม่ชื่อว่าสะอาดที่แท้จริง แต่ความสะอาดที่แท้จริงก็คือการได้ประพฤติ กุศลกรรมบท ถ้าทั้งหลาย และบุคคลที่ได้ชื่อว่าประพฤติกุศลกรรมบท นะนอกจากท่านจะได้เป็นผู้ทำความสะอาดเป็นผู้ชำระล้างกายวาใจให้เรียบร้อยแล้ว ท่านยังได้ชื่อว่าปฏิบัติ เป็นเหมือนมนุษย์เทโว นะใครเนี่ยญาติโยมได้ปฏิบัติกุศลกรรมบทนะ ท่านผู้นั้นเปรียบเสมือนกับเป็น มนุษย์เทโว มนุษย์เทโวเป็นยังไงญาติโยม ก็คือกายเป็นมนุษย์เนี่ยกายเป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยนะแต่ใจเป็นอะไร ใจเป็นเทวดา เนี่ยใจเป็นเทวดาญาติโยมเนี่ยใครที่ประพฤติกุศลกรรมบทจำไว้เลย บุคคลนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะเป็น มนุษย์แบบมนุษย์เทโว มนุษย์เทโวคือร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเราเป็นเทวดา นี่ญาติโยมดังที่อาตมานะได้บรรยายธรรมะให้ญาติโยมฟังว่าการประพฤติธรรมคืออะไร ธรรมในที่นี้ก็คือกุศลกรรมบท ถ้าใคร ได้ประพฤติกุศลกรรมบทนะอย่างที่อาตมาได้บอกมามีกายสามเว้นกายสามอย่างไม่พูดสี่อย่างแล้วก็ไม่ทำจิตใจ สามอย่างนี้ ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชำระล้างกายวาจาใจของท่านให้สะอาด และท่านจะได้เปรียบเป็นมนุษย์แบบ มนุษย์เทโว มนุษย์แปลว่าอะไรญาติโยม มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง เทโวคือเทวดาเปรียบเป็นเสมือนกับเทวดาผู้มีใจสูงญาติโยม นะเพื่อให้ญาติโยมนะได้เห็นตัวอย่างนะ ญาติโยมได้เห็นตัวอย่างว่าคนที่ประพฤติกุศลกรรมบท จะได้ผลเช่นไร คนที่ไม่ประพฤติกุศลกรรมบทจะได้ผลเช่นไร อาตมาจะขอหยิบยก นิทานชาดกขึ้นมาประกอบ นะเล่าให้ญาติโยมได้เห็นตัวอย่างชัดๆเลยว่า คนที่ ทำผิดกุศลกรรมบท จะได้รับผลอย่างไร คนที่ประพฤติกุศลกรรมบทจะได้ผลอย่างไร นั้นอาตมาจะขอหยิบเรื่อง พระมิลกะเถระ มาเล่าให้ญาติโยมฟัง นะพระมิลกะ เถระญาติโยม ดังมีเรื่องอยู่ว่า พระมิรกะเถระนี่ญาติโยม ก่อนที่ท่านจะบวชนะก่อนที่ท่านจะบวชเนี่ยญาติโยม ตอนที่สมัยเป็น ฆราวาสหรือว่าเป็นคฤหัสถ์เนี่ยนะญาติโยมนะ ปรากฏว่าท่านมีอาชีพเป็นนายพราน นายพรานก็คือคนฆ่าสัตว์คนหาสัตว์ในญาติโยมเป็นนายพราน ล่าสัตว์ นายพรานล่าสัตว์ ปรากฏว่าทุกๆวันเนี่ยญาติโยม นายพรานคนนี้ ก่อนที่จะบวชเนี่ยนะญาติโยมก่อนที่จะบวชนะเขาจะ เอาเครื่องมือดักสัตว์ เข้าไปในป่า ญาติโยมเอาเครื่องมือดักสัตว์เนี่ยนะเข้าไปในป่า โหจำนวนมาก นะทั้งเบ็ดทั้งข่ายทั้งลอบทั้งบ่วงอะไรเนี่ยเป็นจำนวนร้อยๆชิ้นในการดักล่าสัตว์ญาติโยม นะในการดักล่าสัตว์แล้วเวลาเขาได้เนื้อมาญาติโยมเขาก็ฆ่าเลย นะฆ่าสัตว์ได้กระต่ายก็ได้ไก่ป่าได้ กวางได้อะไรเนี่ยได้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ งูเงี้ยวอะไรเขาได้เขาจะฆ่าเลย แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยเอาไปขายในตลาด เอาออกไปขายในตลาด เนี่ยครับเขาได้ทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเป็นประจำทุกวันเลยญาติโยม นะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำทุกวันเลย สอง เขาก็ได้โกหกคนอื่น เนี่ยสมมติเวลาเขาเอาไปขายเนี่ยญาติโยมเขาโกหก คนถามว่านี่เนื้ออะไร อ้าวนี่คือเนื้อสมมติเนี่ยมันนี่เป็นเนื้อไก่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นเนื้อหมูป่าเนี่ยโกหกนะ นี่เป็นอะไรเนี่ยนี่เป็นหนังโอ้เนี่ยหนังเสือทองแท้เขาก็พูดโกหกหลอกลวงคนอื่นญาติโยม และเขาก็ยังประพฤติผิดในเรื่องใจนะญาติโยมเขามีความพยาบาทมีความเครียดแค้น พยาบาทอยากจะฆ่าสัตว์ตัวนู้นอยากจะจับตัวนี้ ประพฤติเป็นเช่นนี้ญาติโยม มาหลายสิบปีมาก นะนายพรานคนนี้ญาติโยมประพฤติเป็นเช่นนี้หลายสิบปีมาก ปรากฏว่าวันหนึ่งญาติโยม นะวันหนึ่ง นายพรานคนนี้สามารถที่จะจับ กวางได้หนึ่งตัว จับกวางได้หนึ่งปรากฏว่า อยากจะกินปิ้งย่าง <laughs> สมัยใหม่นะ เรียกว่าปิ้งย่าง ก็คืออยากจะกินเอาเนื้อกวางเนี่ยมาย่าง นะอยากจะกินปิ้งย่าง ก็ฆ่าญาติโยมฆ่าควางเอาเขาไปขายเอาน้ำมันไว้อะไรเก็บไว้แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยญาติโยมมาทำปิ้งย่าง นะเอามาปิ้งย่างกิน ปรากฏว่า ก็กินไปญาติโยมพอกินไปกินไป มันรู้สึกร้อน นะมันรู้สึกร้อนข้างในวูบวาบไปหมด ไม่ใช่กินเนื้อร้อนๆแล้วเข้าไปร้อนนะโยมแต่มันร้อนเหมือนร้อนข้างใน มันร้อนแบบโอ้โหมันร้อนแบบกระวนกระวายญาติโยม ร้อนข้างมันมีแต่ความร้อนข้างในมันละอุไปหมดเลยญาติโยมนะร้อนหมดเลย ก็ต้องการที่จะกินน้ำเพื่อที่จะให้ความร้อนนั้นหาย ปรากฏว่าไอ้กระบอกน้ำที่ ตนเองเอาไปใส่น้ำเนี่ยญาติโยม น้ำเนี่ยแห้งหมดเลย หายไปหมดเลย ไม่กินไม่ได้ นะไม่มีน้ำจะกินญาติโยมกินไม่ได้ ก็เลยเดินไปที่จะไปหาบ่อน้ำ หายังไงก็หาไม่เจอ ปรากฏว่าไปเจอพระธุดงค์ นะพระธุดงค์อยู่รูปหนึ่ง ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ญาติโยมเดินด้วยความสงบเสงี่ยมนะเดินจงกรมเดินไปเดิน ท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ปรากฏว่า นายพรานคนนี้เข้า โอ่งน้ำ ไปเจอโอ่งน้ำญาติโยมนะ ไปเจอโอ่งน้ำปรากฏพอเปิดฝาโอ่งน้ำ โอ้โหญาติโยมผิดหวัง น้ำแห้งหายหมดเลยไม่มีน้ำ น้ำหายหมดเลย นายพรานคนนี้ก็เลย เกิดความโกรธญาติโยมอาฆาตเครียดแค้นเลยนะอยากได้นะ ประพฤติผิดแล้วนะ กล่าวว่าพระเลยเนี่ยท่านเป็นสมณะเนี่ย ได้อาหารของญาติโยมกินแล้วก็นอนทำไมไม่ตักน้ำให้มันเต็มไม่เตรียมไว้โอ้ญาติโยมไม่ได้น้ำกินว่าพระ นะไปว่าพระไปบริพาทพระ นะพระก็นึกในใจว่าอ้าว น้ำเนี่ยเราใส่ไว้แล้วเนี่ยทำไมน้ำมันหายไปไหนหมด ปรากฏว่าพระก็เดินไปดู แล้วท่านก็ตักน้ำญาติโยม ตักน้ำอ้าว โยมน้ำนี่กิน ปรากฏว่านายพรานก็ได้กินน้ำเข้าไปญาติโยมกินน้ำเข้าไป กินน้ำเข้าไปเยอะเลยกินน้ำเข้าไปโอ้โหแทบหมดโอ่งเลยข้างในมันร้อนญาติโยมนะ กินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไป ปรากฏว่าพอกินเข้าไปแล้วญาติโยม นะพอกินเข้าไปแล้วก็ ดีขึ้น นะดีขึ้น ตรงนั้นเองญาติโยม นายพรานผู้นั้นเกิดสังเวชสลดใจขึ้นมาว่า โอ้ ที่เราเป็นอย่างเนี้ยที่เราร้อนภายใน ที่เราไม่สามารถที่จะดื่มน้ำได้เนี่ย มันเป็นแรง เกิดจากการกระทำไม่ดีของเราเกิดจากความประพฤติผิดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหลอกลวงโกหกผู้อื่นนะมีความพยาบาทเครียดแค้นเนี่ยผิด กุศลกรรมบท เนี่ยผิดนะ นี่คือสิ่งที่เรานี่ผลกรรมที่เราได้ทำมา โอ้โหถ้าเราบวชถ้าเราเป็นไปอย่างนี้ต่อไปเนี่ย เราแย่แน่ เราแย่แน่ ทำยังไงดี ตัดสินใจญาติโยม บวช นะญาติโยมนะตัดสินใจบวชเลยนะนายพรานตัดสินใจบวชเลยญาติโยม เข้าไปหาพระธุดงค์และขอบวชญาติโยม ปรากฏว่าพระท่านก็บวชให้ญาติโยม นะบวชให้นายพรานคนนั้นนะ ปรากฏว่าพอบวชเสร็จแล้วญาติโยม พระท่านก็ให้กรรมฐานอ้าวเกสาโลมานะขาเอาไปฝึกนะ พระเอาไปฝึกนะญาติโยมปรากฏว่าเวลาท่านไปนั่งสมาธิเนี่ยญาติโยมนะนั่งสมาธิเนี่ย ไอ้ผลกรรมที่ท่านได้ทำไว้เนี่ยหลายสิบปีเนี่ยการฆ่าสัตว์ชีวิตการดักสัตว์การฆ่าการอะไรเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาใน ความรู้สึกท่านนะมัน ขอโทษโยม มันโผล่ขึ้นมาในความรู้สึกท่านญาติโยม คือมันไม่มีสมาธิอ่ะเห็นภาพสัตว์เห็นภาพการฆ่าอะไรทำสมาธิไม่ได้ญาติโยม เหมือนเวรกรรมมันเข้ามาหลอกหลอนนะญาติโยม นะมันเหมือนเวรกรรมเข้ามาหลอกหลอนนะ คุมสมาปฏิบัติไม่ได้ พอท่านทำไม่ได้ท่านก็บอกว่า นั้น เราคงบวชไม่ได้แล้วเราคงเป็นพระไม่ได้แล้ว ต้องการที่จะลาสิกขาลาศึกญาติโยม นะอยากจะศึกนะ ก็เลยเข้าไปหาพระบอกว่า พระคุณท่าน นะก็ผมบวชมาแล้วเนี่ย นะรู้สึกว่ามันปฏิบัติไม่ได้ นะขอลาสิกขานะอยากจะลาสิกขาญาติโยมนะอยากจะลาสิกขา ปรากฏว่าญาติโยมนะพระธุดงค์นะพระเถระที่เป็นพระธุดงค์ก็บอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน นะก่อนที่ท่านจะศึกเนี่ยนะท่านไปตัดไม้มาให้หน่อยนะไปตัดไม้มาให้หน่อยป่ะนะเดี๋ยวจะเอามาทำอะไรสักหน่อย ก็ให้พระรูปนั้นไปตัดไม้ญาติโยมนะไปตัดไม้ ปรากฏว่า พอตัดไม้มาญาติโยมแล้วก็เอามากองสุ่มไว้นะเป็นสุ่มสุ่มสุ่มไว้เป็นไม้สดเนี่ยนะตัดไม้สดมานะต้นไม้นะ แล้วพระเถระพระธุดงค์ก็บอกว่าอ้าว ท่านลองจุดไฟสิ เอาคบเพลิงนะคบเพลิงหรือว่า ใต้หรือว่าไฟเนี่ยนะที่จุดไว้เนี่ยเอามาจุดที่กองไม้สดนะที่พระใหม่รูปนั้นเนี่ยตัดมาญาติโยม ปรากฏว่าจุดทั้งสี่มุมนะ ญาติโยมท่านทั้งหลายใครที่เคยจุดก็จะรู้ไม้เป็นไม้สด มันจะติดไหมโยมไม่ติด นะมันไม่ติดนะ ไม้ที่เป็นไม้สดเนี่ยเอาไฟเป็นคบเพลิงยังไงไม่ติด เพราะมันไม้เป็นไม้สดญาติโยม นะก็ ท่านก็ไปบอกพระเถระว่าผมจุดไฟไม่ติด ผมจุดไฟไม่ติด พระเถระบอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเอาไฟมาให้ท่านเองนะ ปรากฏว่าพระเถระท่านญาติโยมท่านเข้าฌาน นะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ญาติโยม ท่านทำการ เปิดแผ่นดินแยกแผ่นดิน นะแยกแผ่นดินเลยนะโยมเป็นสองฝั่งเลยเหมือนแผ่นดินแยกออกนะ แล้วท่านก็ ลงไปเอาไฟในอเวจีนรก นะลงไปในชั้นนรก ขุมที่เป็นอเวจีนรกเป็นไฟที่โอ้โห มีกำลังมีความเร่าร้อนมาก ท่านไปเอาดวงไฟในอเวจีนรกในญาติโยมเอามาแค่ไหน เอามาแค่ ไฟของ นิดเดียวอะ ไฟของตัวอะไรนะญาติโยมที่หิ่งห้อย ไฟที่ติดอยู่ที่ตัวหิ่งห้อยญาติโยม สมัยนี้หาดูไม่ค่อยได้แล้วนะหิ่งห้อยนะ โยมไฟที่หิ่งห้อยเนี่ยมันเยอะไหม มันนิดเดียวอะญาติโยม เนี่ยเอาไฟแค่นิดเดียวนะจากไฟในอเวจีนรกนะปรากฏว่าเอาไปจุดที่ ไม้สดกองนั้น ปรากฏว่าไฟเนี่ยมันเผา กองไม้กองนั้นเหมือนกับใบไม้แห้ง หายไปในพริบตา หายไปในพริบตาเพราะว่าไฟจากอเวจีนรกเนี่ยมันรุ่มร้อนมันร้อนแรงมาก มันเผาไม่เหลือญาติโยม นะจะเป็นไม้สดจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช้เวลาไม่ถึงแป๊บเดียวเองเหมือนกับเผาใบไม้แห้งเลยญาติโยม ปรากฏว่าท่านก็สอน พระธุดงค์ท่านก็สอนเนี่ยท่านทำให้เห็นท่านทำให้พระองค์นั้นเห็นว่า ถ้าท่านสึกไป นะท่านไปทำอาชีพเดิมท่านไปทำแบบเดิมท่านไปผิดกุศลกรรมบท เมื่อท่านตายไปแล้วท่านก็ต้องไปตกนรก เมื่อท่านไปตกนรกเนี่ยท่านไปอยู่ในอเวจีนรกเนี่ย ท่านจะได้รับความทุกข์ทรมานขนาดไหน ท่านลองดูซิว่านี่แค่เสี้ยวเล็กๆไฟเล็กๆยังเผาไม้ในขนาดนี้แล้วเมื่อท่านตกลงไปในอเวจีนรกเนี่ยท่านจะได้รับทุกขเวทนาขนาดไหนท่านจะร้อนขนาดไหน โอ้ญาติโยมนะท่านทำให้ดูนะปรากฏว่าพระ ใหม่รูปนั้นก็เลยได้สติ ถ้าเราสึกไปเนี่ยนะเราคงต้องไปตกนรกแน่นอนดูแล้ว โอ้ต้องไปหมกไหมในเวจีนรกแน่นอนจากนั้นท่านก็เลยไม่สึกญาติโยม ไม่สึกนะ แล้วท่านก็ปฏิบัติต่อญาติโยม ภาวนาต่อทำไปเรื่อยๆ ตั้งสติญาติโยมนะตั้งสติมีสติพัฒนาเจริญกรรมฐานไปเรื่อยๆในที่สุดญาติโยม พระองค์นี้ก็ได้บรรลุมรรคผลญาติโยม เป็นพระอรหันต์ได้ ตัดซึ่งกรรมที่ตนเองได้ทำมาตัดซึ่ง สิ่งต่างๆที่ตนเองได้ทำมาญาติโยม นะท่านคือพระมิลกะเถระญาติโยม ญาติโยมนะนั้นสิ่งที่เรื่องที่อาตมาเล่ามาก็ให้เห็นไงญาติโยมว่า ถ้าคนที่ทำอกุศลกรรมบทผิดเนี่ย ต้องไปเป็นยังไงนะต้องได้รับผลยังไง แต่ถ้าเกิด อยู่ในกุศลกรรมบท นะมีกุศลกรรมบทเนี่ย ท่านก็จะต้องไม่ไปตกนรกท่านก็จะได้รับผล นะได้รับผลได้รับอานิสงส์นั้น สุดท้ายในพระธรรมเทศนาวันนี้นะอาตมาก็จะได้กล่าวถึงอานิสงส์3ข้อญาติโยม ใครได้ประพฤติธรรมกุศลกรรมบทท่านจะได้อานิสงส์3ประการ 1. ธรรมย่อมรักษาท่าน นะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นะใครปฏิบัติกุศลกรรมบทนะธรรมย่อม รักษาท่าน 2. ท่านก็จะไม่มีเวรไม่มีภัยต่อใคร และ 3. จะทำให้ท่านได้มีความสุข ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า เนี่ยอานิสงส์ญาติโยม อานิสงส์ของการประพฤติธรรมให้ถูกต้องประพฤติกุศลกรรมบทท่านจะได้3ประการนี้ นั้นวันนี้อาตมาก็ได้บรรยายนะมงคลข้อที่16ชื่อว่าการประพฤติธรรม นั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าการประพฤติธรรมนั้นเป็นมงคลอย่างยิ่ง ถ้าท่านทั้งหลายได้ประพฤติธรรมได้นำเอาธรรมะมาประพฤตินำเอากุศลกรรมบทมาประพฤติ ท่านได้เกิดเป็นมงคลแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยไม่ต้องไปหาอะไรเลยแค่นี้เองท่านก็สามารถที่จะทำความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านได้ นั้นวันนี้อาตมาได้แสดงธรรมในเรื่องของมงคลสูตรข้อที่16ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาขอความสุขความเจริญจงมีแต่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ